ชาวราศีกรกฎดวงจะเป็นยังไงในช่วงเดือนกันยานี้ เรามาฟังกันดูนะคะสำหรับเรื่องแรกเลยจะเป็นในเรื่องของการงานค่ะ อาจจะมีงานเข้ามาเยอะมากกว่าปกติ หรือว่าได้รับโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาทำให้เราเนี่ย จะไม่ค่อยมีเวลาให้กับครอบครัวนะคะ ยังไงลองจัดสรรเวลาให้ดูให้ดีหน่อยค่ะสำหรับความรักของคนโสดนะคะ จะได้พบเจอคนถูกใจจากการแนะนำจากญาติหรือว่าจากเพื่อนสนิทนะคะสำหรับคนมีคู่นะคะ ก็จะมีความอบอุ่นใจ อาจจะมีความโรแมนติกโรแมนใจกันมากขึ้นนะคะ แต่ว่าหากมีเรื่องใดเนี่ยที่ยังค้างคากันอยู่ในใจเนี่ย รบกวนให้แบบว่าอาจจะค่อยๆพูดค่อยๆจาแล้วก็ให้เคลียร์กันนิดนึง ก็จะทำให้ความรักของชาวราศีกรกฎในเดือนนี้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับในเรื่องของการเงินนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของครอบครัวอีกเหมือนเดิมค่ะ อาจจะมีการใช้จ่าย support ครอบครัวเข้ามานะคะ ก็ให้ค่อยๆ คิดค่อยๆวางแผนการจับจ่ายใช้สอยให้ดีนิดนึงค่ะสำหรับในเรื่องของสุขภาพนะคะ ให้ระวังเรื่องของระบบทางเดินอาหารต่างๆ กระเพาะปัสสาวะ ประมาณนี้นะคะสำหรับในเรื่องของโชคลาภก็ยังมาจากครอบครัวอีกเหมือนเดิมค่ะ ก็คืออาจจะมาจากผู้ใหญ่หรือว่าคนในครอบครัวค่ะ ยังไงก็ลองเผลอๆขอโชคขอลาภท่านดูนะคะ เคล็ดลับเสริมดวงสำหรับเดือนนี้นะคะ แนะนำให้ เลี้ยงอาหารเป็นพวก สัตว์หรือว่าเด็กนะคะ ก็จะทำให้เสริม พลังในบ้านแล้วก็ครอบครัวให้เจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับเลขมงคลนะคะ ก็จะเป็นเลขสอง สิบเอ็ด แล้วก็ยี่สิบเก้าค่ะสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ หรือว่าต้องการจะปรึกษาในเรื่องต่างๆเกี่ยวกับ ศาสตร์มูเตลู หรือว่าเคล็ดลับเสริมดวงของแต่ละคนนะคะ มูยังไงให้เด็ด มูยังไงให้ปัง เช่าบูชาของมงคล หินมงคล จัดเรียงตามดวงแนะนำสิ่งมงคลต่างๆ ให้เหมาะกับดวงแต่ละบุคคลนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาทางช่องทางนี้ได้เลยค่ะ